มันก็จะใส่ประมาณนี้ครับผม พอดีนะรอบๆนี้จะเป็นสีเหลืองนะ นี่ก็เอาเบอร์ ครับผม320นะครับผมลงก่อน เที่ยงกว่าแล้วเนี่ย ครับไปกันครับผม เอ้ยเป็นไง
จอดกล้วยทอด จอดกล้วยทอด
สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผมนะฮะสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับผมนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมนะฮะ วันนี้มาดูนะครับผมมาดูซูเปอร์เกตเหมือนเดิมครับผมแต่ เสี่ยมาร์กแล้วก็เถ้าแก่ผมนะฮะเดี๋ยว พาไปซื้อที่ PCY แล้วก็ไปงวนเฮงนะฮะ นี่อันนี้ไฟตัวนี้นะฮะ นี่เห็นไหม ไฟวงกลมนะครับผมนะฮะ นี่มันยัดด้วยกันได้หมดเลย ทีแรกซื้อตัวนี้มานี่ครับผม มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะเหมือนแว่นตาเลยนะ แล้วก็ใส่อย่างนี้นะครับผม ใส่แบบนี้นะฮะใส่ไปปุ๊บ สองอันวางสองอันนะครับผมจะเป็น4ดวงนะครับผมไฟเลี้ยว2ไฟเบรกไฟหรี่2นะฮะนี่เห็นไหม ประมาณนี้นะครับผม คือใส่2อันแล้วแบบ มันดูโล่งๆนะฮะเห็นไหมช่องมันจะโล่งๆนะครับผม ดูช่องโล่งมาก นี่ เราก็เลยจัดนะครับผมจัดตัวนี้มาเลย ไปเอาที่ง่วนเฮงนะฮะ ง่วนเฮง ก็จัดตัวนี้นะฮะตัว เห็นไหม นี่ เห็นไหม มันก็จะใส่ประมาณนี้ครับผมพอดีนะ ที่แรกอะเอามาก็จะใส่ไฟถอยไม่ได้ ไฟถอยตรงนี้นะครับผม ที่แรกจะใส่ไฟถอยแต่ไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหมไฟถอย ตัวนี้ รอบๆนี้จะเป็นสีเหลืองนะ แต่ข้างกลางเนี่ยข้างกลางเนี่ยมันจะเป็น ไฟ LED นะครับผมสว่างมากเลยสีสปอตไลท์นะส่องเห็นแบบ ตากบตาเขียดบอดนะครับผม นะนี่ อันนี้เงาตาแตกเลยนะผมบอกเลยนะฮะพวกลูกยางพวกนี้นะครับผมเนี่ยลูกยางพวกนี้ก็จะใส่ด้วยกันได้หมดนะฮะเนี่ยใส่ถ้ารูกลมๆเนี่ยนะฮะ มันก็ใส่ได้ด้วยกันหมดเลย ซื้อตัวนี้มาเปลี่ยน สมมุติว่าหลอดไฟเนี่ยมันขาดนะครับผมนะฮะเราก็ซื้อตัวนี้อย่างเดียวนะครับผม นะฮะเราไม่ต้องไปแบบ ซื้อใหม่ทั้งยวงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันไม่ต้องซื้อใหม่เลย นะฮะนี่เห็นไหมสองอัน นี่ ก็2 วันที่แล้วนะฮะ นี่เห็นไหม น่าจะเลขออกหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าเลขออกอะไร ได้ยินว่า3883อะไรไม่รู้นะทะเบียนนี้แหละ ช่างมัน นี่ เดี๋ยวดู งานเก็บพวกสายไฟเห็นไหม อันนี้ช่างที่บริษัทนะฮะบริษัทเราทำเองกันนะครับผมไม่ต้องไปช่างที่อื่นเลยนะครับได้เงินก็ได้เงินในนี้แหละนะฮะเป็นช่างด้วยกันนี่แหละ เห็นไหมเขาไล่สายไฟอันนี้ยังไม่ยัน จัดเก็บยังไม่เรียบร้อยเพราะว่ายังไม่เสร็จนะครับผมนะต้องดูไล่ไฟไล่อะไรเนี่ยต้องตัดออกนะเนี่ยให้ตัดออกเนี่ย นะฮะยังไม่เสร็จเลยนะฮะ เรียบร้อยดีนะครับผม อ้าวถุงอะไรเอ่ย ตก ก็เหลือยาง12 เส้นนะครับผม ต้องไปดูว่า ยางอะไรจะเอามาใส่ตัวลูกนะฮะ เห็นไหม เหลืองสดดีเหลือเกิน บางคนเนี่ย ตัวปิดก็สร้างเองนะเนี่ยตัดสร้างเองเลย เห็นไหม ไฟหรี่นะฮะไฟหรี่ ก็จะอยู่เนี่ยกับไฟเบรกนะครับผม ไฟหรี่ไฟเบรกเห็นไหม สุดยอด นี่ มันเป็นโครเมียมสแตนเลสแท้นะตัวนี้นะไม่ใช่เหล็กชุบนะครับผม เป็นสแตนเลสแท้นะครับผม เอา เหล็กดูดมาดูดแล้วไม่ใช่นะเป็นสแตนเลสแท้นะ เห็นไหมตูดมัน นะฮะ เดี๋ยวไปดูตัวแม่กันดีกว่าครับผม ตัวแม่ เห็นไหมยกหัวละ ยกหัวคือถอดบังโคลนนะฮะ บังโคลนหลังเนาะบังโคลนหลังนี่ออก เพื่อจะ พ่นสีนิดนึงนะครับพ่นสีแบบแลบๆนิดนึง แล้วก็จะใส่ หุ้มเลสเข้าไปนะครับผมไปดูครับผมนี่ มาดูกระทะ10น็อตตัวนี้ก่อน10น็อต10น็อตก็นี่เห็นไหม ก็จะพ่นอันนี้เป็นพ่นรองพื้นนะครับผม พ่นรองพื้นก่อนนะฮะพ่นรองพื้นเสร็จปุ๊บเราก็ใส่สี สี อะไรเขาเรียกว่า สีออกเงินเงินนะสี เนี่ยสีเหมือนกระทะเนี่ยนะเห็นไหม นี่เห็นไหมสีเหมือนกระทะตัวนี้เลยนะฮะ ก็จะใส่ สองเส้นนี้นะครับผม อันนี้ถอดยางไป ถอดยางถอดกระทะไปพ่นอยู่นะฮะเนี่ย ใส่ยางละเส้นไปก่อนนะผมนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะฮะก็นั่งขัดนะฮะขัด นี่ ขัดบังโคลนนะฮะขัดบังโคลนเพื่อจะพ่นสีใหม่เห็นไหมโอ้ยเงาตาแตกเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม อันนี้น่าจะอยู่คู่ละพันกว่านะฮะพันกว่าบาทไม่แพงนะ ลองไปซื้อที่อื่นดูแบบผมบอกเลยว่า ไม่ใช่แบบนี้นะครับผมคนละเรื่องนะครับผม คนละเรื่องเลยคนละไซส์เลยนะครับผม ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะฮะ พัสวัตทานสปอร์ตโอ้โหสติกเกอร์ต้องตัดเป็น 3M สวยเลยครับผม ดูเครื่องใหญ่มาก เครื่องโคตรใหญ่ นี่แล้วก็เปลี่ยนถุงลมไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ตอนนี้ก็หาตัวนี้อยู่นะครับผม ตอนที่หาอยู่เนี่ยหาตัวนี้เป็นเลสนะครับผม แล้วก็ขอบกระจก ไม่น่าจะหายากสักเท่าไหร่นะครับผม อันที่หายากๆเลยนะครับผมหายากๆนะ น่าจะเป็นคิ้ว กระจก คิ้วกระจกแล้วก็มีตรงนี้นะ มือจับนะหายาก PCY ไม่มีนะฮะ เพราะรุ่นนี้เขาไม่เล่นกันนะผมรถนอกกระแสนั่นเองนะฮะ เขาไม่ค่อยเล่น เพราะว่ามันกินน้ำมันแล้วก็เรื่องอะไรอะไรเงี้ยแพงแต่ว่าเครื่อง เหนียว เหนียวนะครับผม ผม ขับรถรับจ้างแรกๆเนาะ ประมาณอายุ16 ปี นะสมัยเมื่อก่อนนะครับ ใบขับขี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ก็ขับอยู่แถวชลบุรีนี่แหละนะประมาณ อายุ16 ปีที่ออกจากโรงเรียนแล้วนะครับผมนะฮะ ช่างแดงแกทำอะไรช่าง เจาะอะไรอีกแล้วเนี่ย
ถอยไปเลย
ฮะ อะไรไฟถอย
ถอย
ไฟถอย เขาบอกยังไง อ้าว ใจเย็นอย่าเพิ่งทางนั้นนะถ้าเขายังไม่บอก แล้วเจาะผิดอีก หัวจะปวด นี่ครับผมช่างในตำนานครับผม นะนี่ครับมาเข้าเรื่องต่อครับ นะฮะก็ ผมนี่ขับรถอยู่ที่ชลบุรีเนาะเมื่อก่อน ผมบอกเลยว่าลำบากมากนะครับลำบาก ที่แบบ นะฮะ คือเราไม่มีแบบขี่นี่ก็ต้อง อดทนด้วยเนาะอดทนเรื่อง เขาให้เงินเดือนน้อยบ้าง ใช้งานหนักนะครับผม ใช้งานหนักมากนะฮะ กลางค่ำกลางคืนนี้ ก็ต้องขับรถให้เสมียนนะครับดึกดึกดื่นดื่นนะครับผม300เองนะครับผม300 บาทนะเมื่อก่อนนะครับผม ก็ถือว่าสู้นะครับผมถือว่าสู้จริงๆนะเมื่อก่อน ก็โดนอะไรมาเยอะนะครับโดนเยอะนะ ผมเคยเห็นเถ้าแก่คนบางคนนะครับผม อันนี้เล่าก็คือเล่าแล้วนะผมนะก็คือ เล่าแล้วก็เลี้ยวนะพี่น้อง อย่าว่าสันว่าสิก็คือเถ้าแก่บางคนนะอุ้ยนะครับผมเจอ ฮะ แต่ส่วนมากผมไม่เคยโดนว่าโดนอย่างนะครับนะฮะแต่ว่าเห็นบางคนนะเขาว่าบางคนแบบโอ้โหสุดยอดดีครับนะ ถึกดา ผมเคยเห็นนะครับ มีคนขับแมคโครคนหนึ่งนะฮะ เห็นแมคโครจมครับผม โดนตบไปสิครับครับโดนตบนะครับผมหน้าหงายหน้าคว่ำกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ โอ้โห ผมเห็นแล้วแบบ นี่นะครับผมลูกจ้างเนาะ ลูกจ้างเขาครับผมนะต้องทนมือทนตีน <laughs> ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับผมทุกวันนี้ไม่มีแล้วแหละ ไม่น่าจะมีแล้วแหละครับผมนะฮะ ใช่ไหม ครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็ต้องขัดนะครับผมเดี๋ยวมาทำการขัดกันนะฮะ ทำการขัดตัวนี้ ขัดต่อแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลานะครับผมนี่ขัดตัวนี้ขัดปุ๊บแล้วก็พ่นสีครับผมพ่นสีทับ นะพ่นสีปุ๊บแล้วก็จะได้ใส่ตัวนี้นะครับผมใส่ตัวนี้ แจ๋วเลยผมบอกเลยแจ๋วเลยนะ มีเงาตาแตกเห็นไหม แค่สะท้อนนี่ก็เงาFC ตาแตกแล้วเนี่ยเห็นไหม สุดยอดจริงเป็นกระจกได้เลยกระจกในห้องน้ำนะฮะ โอ้สุดยอดนี่ กองลูกใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือนะฮะอะไหล่มันแพงนะครับผม แต่เครื่องเหนียวเหนียวจริงนะฮะ มิซูนี่เครื่องเหนียว แรงนะฮะ แต่เรื่องประหยัดน้ำมันก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะ แล้วก็ เรื่องอะไหล่นะฮะค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะ นะฮะต้องปรับตรงนี้ลงก็น่าจะโอเคนะครับผม สำหรับซูเปอร์เกตนะฮะโชกุนนะฮะบางคนเรียกโชกุนมันคือ ซูเปอร์เกตอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ฟูโซตัวนี้ไม่ค่อยได้มีใครเล่นนะฮะ ไม่ค่อยมีใครเล่นเลยแหละนะฮะ ยากครับยาก นะเอาเดี๋ยวเราทำการขัดกันดีกว่าครับผม ไปครับ นี่ก็เอาเบอร์ 320นะครับผม320นะครับผมลงก่อนนะฮะ แล้วก็คอยไล่ทีละเบอร์นะผม ไล่ทีละ320 600 800ประมาณนั้นครับผมก็เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับไม่ยาก
หัวใจอยู่บ้านแต่ข้าการงานตีกรอบไว้อยู่สู้เพื่อฝัน ให้คนได้หู ว่าลูกชาวนามีความ อดทน ย้อนว่าความจนจึงต้องดิ้นรนสู้ทุกเส้นทางเพราะความอ้างว้างมาอยู่เมืองไกล เพื่อนำชัยกลับไปหา พ่อแม่ บ่ต้องห่วงเด้อคนทั้งนี้ยังสู้ไหว อยู่โทรถามข่าวพอให้ได้หู ว่าความเคลื่อนไหวเป็นอยู่จังใด ดูแลสุขภาพเด้อ ลูกอยู่ไกลไปดูแล บ่ได้ ย่านสองเท่าเจ็บไข้ได้ป่วยลูกยังอวยเมื่อหา บ่ได้ บีบหัวใจแท้ๆคิดฮอดยามใดได้แค่โทรหา วิดีโอคอลได้แต่เห็นหน้าแต่ว่าสัมผัสอ้อมกอดบ่ได้ ห่างไกลแค่กายแต่ว่าหัวใจยังอยู่ใกล้กัน ถ้าก่อนเด้อลูกสิเฝ้าหอบฝันกลับไปอยู่สวรรค์อีสานบ้านเฮา
ครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะฮะ มันก็จะด่างๆหน่อย ด่างๆเพราะว่าน่าจะเป็นสีเดิมนะครับผมลอก ไม่น่าจะใช่สีเดิมมันเนี่ยแบบเนี้ย ที่มันลอกนะน่าจะพ่นแบบมันโดนอะไรหรือเปล่านะข้างหลังตรงนี้ ตอนนี้เวลาก็ เที่ยงกว่าแล้วเนี่ย นะฮะเที่ยงกว่าแล้ว เมื่อกี้เสียมาร์กบอกว่า เดี๋ยวต้องไปกินข้าวนะผม หัวจะปวดอีกแล้ว กล่องตัวนี้น่าจะเปลี่ยนใหม่นะ ตัวนี้ อันนี้เป็นกล้องนะฮะสายกล้องนะฮะ เนี่ยสายไฟอยู่นู่นนะนี่สายไฟ สายลมสองเส้น สายไฟตัวนี้นะนี่สายไฟตัวนี้อันนี้สายกล้องนะที่แรกผมก็งงอยู่เอ้ยมันสายอะไรวะทำไมมันเยอะจังอะไรเงี้ย ก็คิดอยู่อ๋อเป็นสายกล้องนะฮะเขาบอกว่าสายกล้องตัวนี้ นะฮะ เงาไหมเงานะฮะนี่ เดี๋ยวก็จะได้ไป PCY อีกนะฮะไปซื้ออะไรแล้วก็เอา แก้มของ ล็อกกี้นะฮะเอาไปหุ้ม นะฮะ เอาไปหุ้มเลส นะครับ ขัดเสร็จนะขัดเสร็จมันก็จะสากๆแบบนี้ฮะ ขัดเพื่อให้สีมันจับนะครับผมจับแล้วก็ ทนต่อการร่อนเนาะนะฮะ เห็นไหม นี่ครับ พวก กระป๋องสีนะเดี๋ยวแกก็จะไปซื้ออีกนะฮะถ้าแกจะไปซื้ออีก ดู ท่อน่าจะเป็น เลสนะฮะเดี๋ยวจะต้องไปซื้อนะฮะซื้อเลสใส่อีก จัดไปเลยวัยรุ่น ไปครับต้องไปกินข้าวนะเสียมาร์ค บอกว่าไปกินข้าวกันนะเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วหิวข้าวแล้วไปครับผม เห็นไหมสองอันเลย ไป เสียมาร์คเรียกแล้ว ต้องไปหาเสียมาร์คนะครับผมไปกินข้าว อะไร
แอร์เดี๋ยวไปล้างตู้แอร์ตัน มาแอร์พัดลมทำงานเปิดแล้วลมมันแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยแอร์ตันเดี๋ยวต้องล้างตู้
เอาละ
ฮะ
ล้างตู้ล้างเองเหรอ
อะไรนะ ถ้าศูนย์เอาเท่าไหร่วะ
ไปล้างศูนย์เลยเหรอ
ศูนย์มันไม่ต้องถอดตู้ไงไม่งั้นคอนโซลพังหมดนะแกะ
เหรอลืมเหรอ
คอนโซลมาหมดเลย ล้างศูนย์น่ะดีกว่า
อ๋อ
เพราะศูนย์มันไอ้นั่นไงศูนย์ไม่ต้องถอดตู้แต่ถ้าเกิดไอ้ข้างนอกมันถอดหมดเลยมันถอดทั้งหน้ากากอะไรออกมา
อืม เหรอ
ไอ้คอนโซลหลวมหมดน่ะ
โอ้ แน่นอน
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องถอดแล้วไม่ใช้เครื่อง
เหรอเครื่องอะไรแอดเครื่องแอด โอ้หัวจะปวดอีกเลย
เป็นเครื่องล้างแบบ มันเป็นเครื่องล้างอะไรวะมันต้องใช้น้ำยาถึงไอ้นั่นมันไม่ใช่เอาน้ำเปล่าล้างเลย
อืม
ว้าว
อันนี้จะไปไหนเนี่ย
กินล่ามอ่ะ
นี่กินลาบเป็นไงล่ะ
ว้าว
ทรงลาบอะครับเออ
ไม่ออกวะ
ตรงซอยจุอะครับ
รู้แล้วรู้อันนั้นน่ะเป็นอย่างนั้นน่ะ
นะ
ตัน
ตันอีกแล้วเหรอ ล้างเองไม่ได้เหรอซันไลล้างเลย
นี่ไงตัน
ล้างตู้
ตันเปิดดูก็รู้แล้วเนี่ย ไหนบอกเบอร์หนึ่ง นี่ก็ออกเลยเนี่ยเบอร์หนึ่ง
อ๋อออกเหรอ
เอาไม่ใช่ต้องสตาร์ทรถนี่หว่า
อะไรเนี่ย นี่เป็นไงล่ะ เรียบร้อยไปแล้ว
อ๋อ
เราซื้ออะไรเรียบร้อยไปแล้วครับผม
แม่งไม่ล้างแม่ง
อันนี้ก็จะเอา ไปซ่อมนะฮะนี่
วันนั้น
มันแตก
เอาไปล้าง
ซ่อม
มันบอก2,200โอ้ไม่เอา2,200เลิก
แล้วไปไงเนี่ย
game over เอาคันนี้ไปมา
คันไหนไป
เดี๋ยวขออนุญาตรถก่อน
นี่ขออนุญาตรถเป็นไงล่ะ โอ้โห มีใบอนุญาตด้วยครับผม เสียมาจากคันนี้ไปนะครับผมฟอร์ด สวยจัด นิ่มนิ่มด้วยตอนนี้นิ่มนิ่มมากเลย ไปกับเสียมานี่ขับยังนิ่มอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีงานนะครับผมคันหนึ่งเนี่ย คันนี้ไม่มีงานนะ วิกเตอร์ 2426ไม่รู้นี่คันนี้ นะครับอีก2คัน อาคันนั้นไม่มีคนขับนะครับ สนใจนะครับผมทักมา นี่เป็นไงนะ27ตัวแรง เดี๋ยวไปหาเสียมากัน ทำไมนานแท้ขออนุญาตนานเกิน นี่ไง เป๊ปซี่เหรอเอาไปด้วย เป๊ปซี่แบบไม่มีน้ำตาลใช่ไหม
ไหน
ไม่กินน้ำตาลเหรอ เอาคันไหนไปคันสีขาวหรือคันนี้
<laughs> วงเลี้ยว10 ล้อไม่เอาไปหรอ
เหรอ เอาคันนี้นะ คือว่าวงเลี้ยว10 ล้อ
นี่เขาไม่ได้ใช้มาก
นี่ ไม่ได้ใช้หรอก เห็นแกมาวางเฉยๆ เอาคันไหนไป
ก็มันยกไว้นี่แต่เอาคันนี้ไปดีกว่าเพราะไม่มีอะไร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 แล้ว
โอเค ครับไปกันครับผม ไปกับเสียมาร์ค เหมือนเดิม เอ้ยเป็นไง
ไปทางไหนใกล้วะ
วันนี้อยู่กับทรงลาบนะครับผม
ไปทางไหนใกล้เนี่ย
อันนี้ไปร้านไหนเนี่ย ไปร้านไหน
ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อเหมือนเดิมเหรอ ไปครับไปดู
คิดก่อน
นี่ครับลานทรายนะตรงนี้ ก็ไม่ได้ตากมาหลายวันแล้ว ฝนตกนะฮะ ตั้งแต่ เสียมาขี่วันนั้นไม่ได้ไปเลย รถก็พังอีกต่างหากโอ้โห สุดยอดจริงโอ้ดูพี่เจี๊ยบก็ขึ้นทรายแล้วเหรอ เอาไปส่งที่ไหนเอ่ยน่าจะสามโคกกันมั้ง พี่เจี๊ยบขึ้นทรายเสร็จเรียบร้อย
หนาขนาดนั้นต้องไปเอาอีกนะ ส่งได้ก็เป็น10 เที่ยวแล้วนะ
เหรอ สุดยอดอันนี้ก็รอออกใช่ไหมสต็อกกองเนี่ย โอ้โหทำหลายอย่างนะครับที่นี่
หมาอยู่นี่
ธุรกิจเยอะแยะเลยดู ดินกองเพียบเลยนะ นี่ครับป่ามะม่วงครับ อันนี้ป่ามะม่วงของเสียมากันเนี่ย
ดินไม่ดีหญ้าไม่ขึ้น
เวลานั้นก็ ฮะดินไม่ดีหญ้าไม่ขึ้น โอ้สุดยอดครับ บอกเลย หญ้าไม่เกิดนะเนี่ยถ้าไม่ใช่ดินแปลงเนี้ย บอกเลย
ตรงอ่ะเนี่ยไอ้ต้นนี้มันจะขึ้นนะ
เหรอ
หน้าดินอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อหน้าดินเยอะ เดี๋ยวไปดูร้านลาบทรงลาบครับผม อ่ะ
โอ้
ร้านลาบร้านเดิมใช่ไหม
กระเป๋า
ร้านนี้แหละร้านเดิมเลยเนี่ยหน้าวัดเนี่ย
พระเจ้าจอร์จกล้วยทอด
เรียบร้อยปิด โอ้
หัวจะปวด
เขาปิดทุกวันอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวหรอก
เราไม่เกี่ยว ที่ไหนชิด
มีร้านตรงไหนนะ
หัวจะบวช เข้าไปไหนวะเขาเงียบเลยเนาะ ปิดร้านครับผม
โป่งอ่ะโป่งมีตรงไหนวะ
ตอนนี้ ไส้กัดกระเพาะนะฮะเรียบร้อย
อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวพาไปร้านนี้ก็ได้
กระเพาะกัดไส้เรียบร้อยแล้ว เสียมาบอก
เดี๋ยวพาไปไอ้ละไอ้เนี่ยขนมจีนคุณย่า
เหรอ อ๋อจัดไปวัยรุ่น นี่ครับ
ออกไปนู่นเลยอ่ะข้ามไปนู่นหนองปลือ
เหรอ ว้า แน่นอน ไปครับ ปิดครับ
โอ้ย
หัวจะปวด
เนี่ยพี่น้อง
อะไร เนี่ยร้านเนี่ยเหรอ
นู่น
อันนี้ก็มันเขาตั้งร้านขายนี่แล้วตั้งร้าน
นู่น เลยไปแล้วนั่นน่ะ
อ้าวแล้ว
อันนั้นก็ตั้งปูน
นึกว่าเรียบร้อยไปแล้ว เจ๊งก็
ไปแล้ว
ขายปูนดิ
โอ้หัวจะปวด
หัวจะปวดอีกแล้ว โอ้ ไปกันต่อครับหาร้านกับข้าวกันครับวันนี้นะฮะ เย็นพอดีนู่นเนี่ย ตอนนี้ก็เข้าซ้ายมาแล้วก็ โผล่ถนนอะไรไม่รู้โอ้ร้านเจอะไรนะเจโตเหรอ เจโตอะไรเป็น มันเป็นยังไงอะ เป็นอะไรก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ใช่ข้าวใช่ไหม
มีหมดเลย
มีหมดโอ้โห
ขนมอะไรมีหมดน้ำไม่ต้องลงอายเขา
อ้าว
ร้านนี้มันร้านใหญ่
นี่เป็นไงล่ะอายเขาด้วยไป นู่น เดินไปสุดนู่นแล้วเสียมากหิวแรงหิวจัดนะครับหัวร้อนด้วยเมื่อกี้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันนะครับผมนะเดี๋ยวยังไงก็ ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมนะครับผมเดี๋ยวจะทำคลิปของรถบรรทุกให้ได้ดูได้ฟังกันอีกสวัสดีครับ